ສະບາຍດີທຸກຄົນ ຢູ່ກັບຊ່ອງ NouPP Channel ເຊັ່ນເກົ່າເຊັ່ນເຄີຍເນາະ ມື້ນີ້ແອດຊິມາແນະນຳວິທີການປ່ຽນລະຫັດຜ່ານບັນຊີອີເມວ Gmail ຂອງເຮົາເນາະ ກ່ອນອື່ນໝົດໃຫ້ເຮົາເຂົ້າໄປທີ່ແອັບ Gmail ເນາະ ແອັບ Gmail ຕົວນີ້ ກົດເຂົ້າໄປເລີຍ ຫຼັງຈາກເຮົາກົດເຂົ້າມາແລ້ວ ມັນຊິຂຶ້ນໜ້າຕ່າງແບບນີ້ນີ້ເນາະ ໃຫ້ເຮົາເຂົ້າໄປທີ່ໂປຣໄຟລ໌ທາງເທິງເນາະ ມັນຊິຂຶ້ນໂປຣໄຟລ໌ນີ້ ນີ້ຈະເປັນໂປຣໄຟລ໌ອີເມວຂອງເຮົາເນາະ ກົດເຂົ້າໄປ ຫຼັງຈາກນັ້ນມັນຊິຂຶ້ນໜ້າຕ່າງແບບນີ້ເນາະ ຄັນໃຜມີອີເມວຫຼາຍໂຕນີ້ມັນຊິຂຶ້ນຢູ່ໝ່ອງນີ້ເລີຍເນາະ ຄັນຄັນຜູ້ໃດມີອີເມວຫຼາຍໂຕມັນຊິຂຶ້ນຢູ່ໝ່ອງນີ້ເລີຍ ວ່າອີເມວໂຕທີໜຶ່ງ ໂຕທີສອງ ໂຕທີສາມ ຄັນເຮົາຕ້ອງການປ່ຽນລະຫັດຜ່ານອີເມວໂຕໃດກໍໃຫ້ເຮົາກົດເຂົ້າໄປໂຕນັ້ນເລີຍເນາະ ແຕ່ມື້ນີ້ແອດຊິມາປ່ຽນລະຫັດຜ່ານຂອງບັນຊີອີເມວຕົວນີ້ເນາະ ເຮົາກໍເຂົ້າໄປໝ່ອງນີ້ເລີຍ ເຫັນບໍ່ ການຈັດການບັນຊີ Google ຂອງທ່ານນີ້ໃຫ້ເຮົາເຂົ້າໄປໝ່ອງນີ້ເລີຍເນາະ ເຂົ້າໄປ ຫຼັງຈາກເຮົາເຂົ້າມາແລ້ວໃຫ້ເຮົາເລື່ອນແຖບທາງເທິງນີ້ເນາະ ເລື່ອນແຖບທາງເທິງນີ້ເລື່ອນໄປເລີຍ ເລື່ອນຊອກຫາຄຳວ່າຄວາມປອດໄພເນາະ ເຫັນແລ້ວຕົວນີ້ເນາະ ນີ້ຄວາມປອດໄພເນາະ ໃຫ້ເຮົາກົດເຂົ້າໄປ ຫຼັງຈາກເຮົາກົດຄວາມປອດໄພແລ້ວ ແລ້ວກໍໃຫ້ເຮົາເລື່ອນລົງມາທາງລຸ່ມເນາະ ຊິເຫັນນີ້ເນາະ ລະຫັດຜ່ານ ເຂົ້າສູ່ລະບົບ Google ດ້ວຍລະຫັດຜ່ານຕົວນີ້ເນາະ ມັນກໍຊິມີລະຫັດຜ່ານຢູ່ນີ້ ເຮົາກົດລະຫັດຜ່ານເນາະ ກົດເຂົ້າໄປ ລໍຖ້າແປັບໜຶ່ງ ຫຼັງຈາກນັ້ນມັນຊິຂຶ້ນໜ້າຕ່າງແບບນີ້ເນາະ ເປັນໜ້າຕ່າງຢືນຢັນຄວາມປອດໄພ Google ວ່າບັນຊີນີ້ເປັນບັນຊີອີເມວຂອງເຈົ້າແທ້ຫຼືບໍ່ເນາະ ຄັນເຮົາຢາກປ່ຽນບັນຊີ Gmail ຫຼືປ່ຽນລະຫັດຜ່ານບັນຊີ Gmail ຂອງຜູ້ອື່ນຫັ້ນ ກໍໃຫ້ເຂົາສົ່ງລະຫັດໜ້າຈໍໂທລະສັບທີ່ທີ່ເຮົາຈະປ່ຽນຫັ້ນອອກມາເນາະ ເພາະວ່າຂັ້ນຕອນຕໍ່ໄປມັນຕ້ອງໄດ້ໃສ່ລະຫັດລັອກໜ້າຈໍ ແລ້ວກະຄັນໂທລະສັບຜູ້ໃດມີສະແກນລາຍນິ້ວມືໃຕ້ຈໍ ຫຼືວ່າຫຼັງຈໍກະ Fingerprint ກໍສາມາດສະແກນໄດ້ເນາະ ເຮົາກໍກົດຄຳວ່າຕໍ່ໄປ ຫຼັງຈາກເຮົາກົດຄຳວ່າຕໍ່ໄປປຸບ ມັນຊິຂຶ້ນໜ້າ pop up ຢືນຢັນຕົວຕົນເນາະ ຄືມັນຈະໃຫ້ໃສ່ລະຫັດຜ່ານ ຫຼືສະແກນລາຍນິ້ວມືກໍໄດ້ເນາະ คือตัวหน้าต่างตัวนี้นี่แอดแคปหน้าจอบ่ได้แล้วก็บันทึกหน้าจอก็บ่ได้เนาะเพราะว่ามันเป็นนโยบายความปลอดภัยของ Google เนาะแต่ว่าบ่ยากดอกมีแต่ว่าใส่รหัสผ่าน หรือว่าสแกนลายนิ้วมือเนาะรหัสผ่านหันเป็นรหัสผ่านล็อกหน้าจอโทรศัพท์ที่เราต้องการจะเปลี่ยนอีเมลหันเนาะให้เราป้อนรหัสผ่านเข้าไปเลย หลังจากเราป้อนรหัสผ่านแล้วล่ะ มันสิขึ้นมาเป็นหน้าต่างแบบนี้เนาะมันก็สิมีแถบรหัสผ่านใหม่แล้วก็ยืนยันรหัสผ่านเนาะเราก็ป้อนใส่เลย รหัสผ่านใหม่เราต้องการสิใส่ตัวใดเราก็ใส่เลยเนาะหลังจากเราป้อนรหัสผ่านใส่เรียบร้อยแล้วเนาะเราก็กดคำว่าเปลี่ยนรหัสผ่านเนาะตัวนี้นี่เนาะเปลี่ยนรหัสผ่าน กดเข้าไปเลย หลังจากนั้นมันมันก็สิขึ้นหน้าต่างแบบนี้เนาะว่าเปลี่ยนรหัสผ่านสำเร็จแล้วเนาะแล้วมันสิมีข้อความเด้งเข้าเนาะข้อความจากทาง Google เนาะให้เราเข้าไปเบิ่งก็ได้เนาะข้อความจากทาง Google ตัวทำอิฐเลยเนาะนี่เนาะ Google เรากดเข้าไปเลย ตัวที่หนึ่งเลยเนาะเห็นบ่มันสิขึ้นข้อความแบบนี้ขึ้นมาเนาะหลังจากที่เราเปลี่ยนรหัสผ่าน ถ้าสมมุติว่าเราบ่ได้เปลี่ยนรหัสผ่านแล้วมันขึ้นข้อความแบบนี้ขึ้นมา นั่นแสดงว่าบัญชีของเราหั้นกำลังถูกผู้อื่นเปลี่ยนรหัสผ่านหรือว่า หรือว่าถูกผู้อื่นแฮ็กเนาะให้เราฟ้าวเข้ามาข้อความนี้แล้วกดคำว่ากู้คืนบัญชีของท่านนี่เนาะกดคำว่ากู้คืนบัญชีของท่าน แล้วบัญชีของเราก็จะกลับคืนมาใหม่แล้วเราก็เปลี่ยนรหัสผ่านอีกเทื่อนึงเนาะแต่ถ้าสมมุติว่าเราเห็นข้อความนี้เด้งขึ้นมาแล้ว แต่เราบ่เข้ามาเปลี่ยนรหัสผ่านหรือว่าบ่เข้ามากู้คืนบัญชีอีเมลของเราอาจสิถูกผู้อื่นหั้นแฮ็กไป แล้วก็เปลี่ยนรหัสผ่านบัญชีอีเมลตัวนั้นเราอาจสิใช้บ่ได้เลยก็ได้เนาะแต่ว่าทางที่ดีคันว่าเห็นข้อความตัวนี้ขึ้นมาก็ให้เข้ามาที่ข้อความของ Google ส่งมาแล้วก็กดกู้คืนบัญชีของท่านเนาะตัวหนังสือสีฟ้านี่เนาะหลังจากเรากดเข้าตัวนี้แล้วก็ให้เราไปเปลี่ยนรหัสผ่านใหม่เนาะสำหรับการเปลี่ยนรหัสผ่านบัญชีอีเมล Gmail ก็สิมีแต่ส่ำนี้เนาะง่ายๆเนี่ยส่ำนี้คันผู้ใดอยากให้แอดเฮ็ดคลิปเกี่ยวกับแม่นหยังก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้เนาะแอดสิไล่เบิ่งอ่านเบิ่งคันว่าตัวใดที่แอดสามารถเฮ็ดให้ได้แอดก็สิเฮ็ดให้เนาะคันตัวใดแอดบ่สามารถเฮ็ดได้แอดก็สิไปซอกหาข้อมูลแม่นหยังรายละเอียดต่างๆแล้วสิมาเฮ็ดคลิปให้เบิ่งเนาะเฮ็ดคลิปแนะนำให้ สำหรับมื้อนี้ก็สิมีแต่ส่ำนี้เนาะแนวใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แหน่เด้อเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆแบบนี้เนาะคลิปใหม่ๆคลิปดีๆมีสาระแบบนี้สำหรับมื้อนี้ไปละสบายดี